สบายดีทุกคนเนาะเกียมตัวก่อนออกกำลังกายเนาะ <coughs> พอดีเอาเครื่องดื่มออกมานำเนาะเครื่องดื่มตัวนี้นี่คือแบบเป็น tchloroplus เนาะช่วยในการดีท็อกเลือดเนาะดีท็อกอ่าอ่าเลือดให้เราเพิ่มออกซิเจนในเลือดให้ร่างกายเรา fresh เนาะอ่าเดี๋ยวมาเติมน้ำกัน คือวิธีการผสมน้ำเนาะกันนี้น้ำตุกหนึงเนาะประมาณนี้เนาะประมาณอ่าห้าร้อยถึงหกร้อยซีซีเนาะเดี๋ยวกินน้ำออกหน่อยนึง <coughs> แอดอัดวิดีโอบ่แล้วเด้อเด้อนี่เด้อเออแบตสิเบิดเนาะเหลือหกเปอร์เซ็นต์ทันแล้วอยู่บ่นี่แบตโทรศัพท์สิเบิดแต่ว่าแบตคนนี่บ่เบิดเนาะเออคนนี่เติมเต็มตลอดเลย โอเค เนาะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เขย่าเราใส่ตุกเขย่าดีกว่านะทุกคนเนาะเพราะว่ามันสิได้อ่า มันจะเข้ากันเลยเนาะสังเกตเบิ่งสีเขียวงามเนาะก็คือ tchloroplus ตัวนี้เนาะเป็นเครื่องดื่มก็ได้ช่วยดีท็อกเลือดเนาะแล้วก็ที่ที่สำคัญก็คือเพิ่มออกซิเจนในเลือดเวลาเราออกกำลังกายอย่างต่างๆเนาะเราจะบ่เมื่อยง่าย และที่สำคัญก็คือมันช่วยฟื้นฟูเลือดเนาะที่ไปขับล้างไขมันตกค้างในเส้นเลือดต่างๆเวลากินของทอดของมันเข้าไป แล้วมันจะไปช่วยดีท็อกตรงนั้นออกเนาะครับไล่สารตกค้างเนาะเกิดสารที่มันเป็นอ่าไขมันต่างๆนะที่มีในเส้นเลือดเนาะก็คือตัวนี้ช่วยได้ แนะนำให้ทุกคนเนาะราคาบ่แพงได้บอกว่าราคาบ่แพงเนาะถ้าใครอยากลองเอาไปซีมเนาะมาเอาไปก่อนก็ได้เนาะและให้ฟรีหนึ่งสองเนาะเออถ้าใครอยากได้ลองลองเอาไปซีมกันก็ได้เนาะบ่ซื้อบ่เป็นหยังแค่เอามาฝากพอกินดีแล้วก็จะบอกต่อซื่อๆเนาะสำหรับคลิปตอนนี้เอาเท่านี้แหละเนาะพอแบตสิเบิดละอ๋อเหลือสองเปอร์เซ็นต์เนาะเอาแค่นี้ก่อนอ่าโอเคเดี๋ยวสิบ่ได้คลิปซ้ำ